เอาเลยครับก็กราบสวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับแล้วก็มาอยู่กับเกม Dynasty Warrior แปด หรือว่าเกมสามก๊กกันอีกเช่นเคยนะครับเราก็จะมาเล่นในเรื่องที่ทุกคนรอคอยกันแล้วนะครับนั่นก็คือในเรื่องของเทพสงครามลิปโป้นั่นเองครับ แต่รู้สึกว่าในเรื่องของเขานี่มันจะค่อนข้างที่จะสั้นนะครับเล่นไม่กี่ part มันก็จบแล้วแต่ก่อนที่เราจะไปเริ่มกันเนี่ยก็ต้องขอถามเพื่อนๆก่อนเลยนะครับว่าอยากดูในเรื่องแบบไหนครับอยากดูตามประวัติศาสตร์หรืออยากจะดูในเรื่องสมมุติเนี่ยก็บอกมาได้ในคอมเมนต์เลยนะครับเดี๋ยวผมจะเอาเสียงข้างมากแล้วกันนะครับอ๋อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็คือในเรื่องของลิปโป้เนี่ยมันค่อนข้างยากนะครับแล้วก็เสียงของลิปโป้เนี่ยมันก็ทำยากเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคลิปคลิปหนึ่งผมต้องใช้เวลาทำเสียงลิปโป้ให้มันแบบว่าเหมือนที่สุดเท่าที่จะเหมือนได้นะครับเพื่อให้มัน perfect ที่สุดก็นั่นแหละครับโอเคเราก็จะมาเริ่ม mission แรกกันแบบไม่รีรอกันเลยนะครับ มาระดับลิปโป้มันต้องระดับนี้ครับ Ultimato นะครับไป เริ่มต้นด้วยกลุ่มกบฏโจรโพกผ้าเหลืองนะครับแผ่นดินได้ถูกโยงเข้าสู่วังวนแห่งความวุ่นวายเมื่อราชสำนักฮั่นใกล้ล่มสลาย ความสิ้นหวังของผู้คนนั้นทำให้พวกเขาเนี่ยก่อการจลาจลนะครับซึ่งเป็นอีกสัญญาณหนึ่งของการเสื่อมถอยของราชวงศ์ฮั่น สาเหตุที่มันเป็นเช่นนี้นะครับส่วนใหญ่เกิดจากขันทีชั่วที่หวังผลประโยชน์จากฮ่องเต้นะครับ ไอ้พวกสิบขันทีชั่วที่นำโดยเตียวเหยียงนะครับใช้อิทธิพลของราชสำนักหวังยึดอำนาจเพื่อตัวเอง โฮจินนะครับญาติของฮ่องเต้เนี่ยเป็นผู้นำของขุนศึกอีกหลายคนครับเพื่อตอบโต้ต่อสถานการณ์ครั้งนี้ เพื่อขับไล่ขันทีชั่วเหล่านี้เนี่ยพวกเขาหยิบอาวุธขึ้นและเข้าเริ่มจู่โจมทันที แต่ว่าที่นั่นมีชายคนหนึ่งกำลังรอพวกเขาอยู่เลยนะครับ นั่นก็คือลิปโป้เขาเป็นนักรบที่ทรงพลังที่มีความสามารถในการต่อสู้ที่เหนือมนุษย์เป็นอย่างมาก และพร้อมด้วยกับพ่อบุญธรรมของเขานะครับก็คือเต็งหงวนพวกเขาเนี่ยเข้าร่วมกับการต่อสู้กับพวกขันทีชั่วเหล่านี้นะครับ ความกระหายที่จะแสดงความแข็งแกร่งนะครับการกำจัดขันทีชั่วเหล่านี้เนี่ยไม่มีอะไรมากไปกว่าการเล่นสนุกของพวกเด็กๆสำหรับลิปโป้อย่างไรก็ตามเขากำลังจะพบว่าชะตากรรมของเขานั้นเปลี่ยนแปลงไปอย่างไม่อาจเพิกถอยได้ด้วยเหตุการณ์วุ่นวายเหล่านี้ โอเคครับนี่ก็เป็นบทความคร่าวๆนะครับก็ไม่ต้องไปเลือกใครครับเนี่ยเทพเจ้าสงครามนะครับลิปโป้ มาเราก็จะมาเริ่มกันเลยครับผม buff อะไรหมดแล้วนะครับ buff ทั้งเลือดทั้งพลังโจมตีแล้วก็พลังป้องกันนะครับคือที่สุดของที่สุดไปเริ่มกันเลยครับ
The greatest warrior this world has ever seen.
ไปแล้วไปแล้วรอด้วยสิท่าน ใครก็เลยช่วยด้วย โอ้โห เมตตาข้าแต่นะเงินเงินเงินทองเอาอำนาจจะจะจะเอาไปเลย ขอโทษครับขอโทษครับ น่าเบื่อซะจริงวะ เฮ้ยเจ้ากำลังพูดอะไรอยู่ในลิปโป้การขับไล่ขันทีชั่วพวกนี้มันสำคัญต่อราชวงศ์ฮั่นนะ เจ้าเป็นลูกบุญธรรมของพ่อนะมันเป็นหน้าที่อันทรงเกียรติที่จะได้รับใช้ฮ่องเต้และพ่อด้วยเข้าใจไหมลูก
งั้นข้าจะจบเรื่องไร้สาระทั้งหมดนี้ให้ดูเอง
มาครับอืมเริ่มแล้วจัดมาใครขวาง ใครขวางเดี๋ยวขาดสองท่อน พวกเจ้าใช่ไหม เฮ้ยนี่ไงไม่รู้จักลิปโป้เหรอเฮ้ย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 โอ้โห มันสมกับเป็นลิปโป้จริงๆนะครับ ใครขวางนี่ขาดสองท่อนเลยทีเดียว หนึ่งสองสามแล้วก็ฮึฟึบแล้วก็ นี่ครับลิปโป้มันต้องอย่างนี้ มันต้องแบบว่ามากันเป็นหมื่นแล้วก็ฟันให้ตายในหมื่นหนึ่งเลยนะอืออือนี่เป็นไงโคตรโหดบอกตรงครับลิปโป้เนี่ยหนึ่งอุ้ยอ้าวอ้าวหุยต้านพลังกับลิปโป้โอ้โหเอาอะไรคิดเอาอะไรคิด <laughs> ใจมันเด็ดเดี่ยวขนาดนั้นเลย เอ้ยเรียบร้อยครับ สุดยอด เดี๋ยวม้าอยู่ไหนเดี๋ยวเรียกม้าก่อนครับโอ้โหม้าของลิปโป้มันยัง <laughs> มันยังเป็นม้าแบบกระหล่องกระหล่องกันอยู่เลยนะครับเนี่ยมันยังไม่ใช่ม้าเซ็กเทานะครับก็เขายังไม่ได้อยู่กับตั๋งโต๊ะนั่นแหละครับเพราะว่าเขายังอยู่กับเต็งหงวนอยู่นะครับเต็งหงวนก็คือพ่อบุญธรรมของลิปโป้นั่นแหละนะครับ ลิปโป้เนี่ยปรากฏตัวมาในครั้งแรกก็ตอนที่ตั๋งโต๊ะเนี่ยเขาตั้งใจที่จะปลดฮ่องเต้องค์เก่าออกนะครับแล้วก็ให้พระเจ้าเฮียนเต้เนี่ยขึ้นครองบัลลังก์แทนนะครับก็ตอนนั้นเนี่ยตั๋งโต๊ะนะครับเขากำลังที่จะแต่งตั้งตัวเองขึ้นเป็นผู้สำเร็จราชการสูงสุดนะครับ แล้วก็เขาเนี่ยได้ส่งจดหมายไปหาหัวเมืองต่างๆนะครับเพื่อจะมาประชุมกันเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ ก็หัวเมืองต่างๆเนี่ยก็มาประชุมกันที่ห้องของตั๋งโต๊ะนะครับตั๋งโต๊ะเนี่ยเขาก็เล่าถึงอุดมการณ์ของเขาครับว่าจะทำยังไงเกี่ยวกับฮ่องเต้ดีอะไรพวกนี้นะครับแต่ก็มีคนที่เห็นด้วยแล้วก็ไม่เห็นด้วยนะครับแต่ว่าคนที่ไม่เห็นด้วยเนี่ยก็คือเยอะกว่านะครับแต่ก็ไม่คิดที่จะทำอะไรกันเพราะว่ากลัวอำนาจของตั๋งโต๊ะนั่นแหละครับ และทันใดนั้นเนี่ยก็มีชายคนหนึ่งครับที่เขาเนี่ยยืนกรานเลยนะครับบอกว่าไอ้ตั๋งโต๊ะทำแบบนี้เนี่ยก็คือมันกบฏมันชั่วมันสถุนนะครับ ก็เลยคิดว่าไอ้ทำแบบเนี้ยก็คือมันไม่มีผลดีอะไรเลยนะครับคนคนนั้นก็คือเต็งหงวนนั่นแหละครับแต่ว่าตั๋งโต๊ะเนี่ยที่เขาได้ยินแบบนั้นเนี่ยเขาก็ไม่ยอมนะครับเขาชักกระบี่ของเขาเนี่ยขึ้นมาเพื่อที่จะฟันเต็งหงวนตายตรงนั้นเลยครับคาห้องประชุมเลยแต่ว่าเต็งหงวนเนี่ยเขาก็บอกว่าแล้วกระบี่ข้าไม่คมหรือไงวะแล้วเขาก็ชักกระบี่ขึ้นมาจะฟันตั๋งโต๊ะเหมือนกันนะครับแต่ทันใดนั้นเนี่ยเงาดำๆครับที่อยู่ข้างหลังของเต็งหงวนเนี่ยก็คือเป็นเงาของชายที่รูปร่างค่อนข้างใหญ่นะครับถือทวนจันเซี่ยวเนี่ยหลบอยู่ข้างหลังเต็งหงวนอยู่นะครับแล้วตอนที่เต็งหงวนเนี่ยจะปะกระบี่กับตั๋งโต๊ะเนี่ยชายคนนี้เขาก็มาขวางเต็งหงวนไว้ครับแล้วก็มายืนข้างหน้าเต็งหงวนนะครับแล้วก็ตาเนี่ยจ้องเขม็งมาที่ตั๋งโต๊ะเลยครับเหมือนกับว่าจะเอาชีวิตตั๋งโต๊ะได้ทุกเมื่อเลยอะไรพวกนี้นะครับถ้าเกิดว่าย่ามเท้าเข้ามาใกล้พ่อบุญธรรมของเขาเนี่ยคนคนนั้นก็คือลิปโป้นั่นเองครับ ตั๋งโต๊ะที่เห็นลิปโป้เนี่ยยืนจังก้าคอยคุ้มครองเต็งหงวนอยู่เนี่ยเขาก็ไม่กล้าทำอะไรเลยนะครับเพราะว่ากลัวใน <laughs> กลัวอำนาจของลิปโป้นะครับก็คือลิปโป้เนี่ยแค่จ้องตาก็ทำให้ ขาตายได้แล้วครับอะไรประมาณนั้นนะแล้วก็ทันใดนั้นเนี่ยที่ปรึกษาของตั๋งโต๊ะนะครับที่ชื่อว่าลิยูนะครับเขาก็มาห้ามตั๋งโต๊ะแล้วก็บอกว่า ก็คือปรึกษาหารือกันยังไม่ถึงไหนเลยนี่จะฆ่าฟันกันแล้วเหรอท่านอ่าไปไปไปแยกกันนะอ่าท่านตั๋งโต๊ะไปตรงนู้นนะท่านอ่าเต็งหงวนก็ไปทางนู้นนะอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วจนกระทั่งเนี่ยเต็งหงวนนะครับเขาก็อารมณ์หมดจอยแล้วครับไม่อยากประชุมต่อ เขาก็เลยอ่าบอกกับลิโป้เนี่ยบอกว่าเราจะออกจากที่ประชุมแล้วนะครับก็ไม่ต้องไปฟังคำตั๋งโต๊ะอะไรแล้วนะครับตั๋งโต๊ะที่เขาเนี่ยก็คือเขาก็ฉุนเหมือนกันนะครับแล้วก็เลยบอกว่ายกเลิกการประชุมไปเลยนะครับ ก็สุดท้ายไอการประชุมที่เกิดขึ้นในครั้งนั้นเนี่ยมันไม่มีประโยชน์อะไรเลยนะครับไม่รู้ว่าจัดทำไมนะครับก็ในเมื่อจัดแล้วมันล่มเนี่ยก็ประมาณนั้น ต้องขอบอกก่อนนะครับว่าเต็งหงวนเนี่ยเขาเป็นเจ้าเมืองอ่าเปงจิ๋วนะครับเป็นเมืองที่ติดอยู่ทางเหนือของจีนครับติดสุดเลยนั่นแหละก็ไม่ได้ผลกระทบมันไม่มีผลกระทบกับโจรพวกผ้าเหลืองอะไรมากมายนะครับที่ตรงนั้น แล้วพอเช้าวันรุ่งขึ้นนะครับเต็งหงวนเนี่ยเขาก็ประกาศเลยว่า เขาเนี่ยจะทำศึกกับตั๋งโต๊ะนะครับไม่ว่าจะเป็นยังไงก็ตามเพราะว่าเต็งหงวนเนี่ยเขาเป็นคนซื่อสัตย์ต่อฮ่องเต้นะครับเขาทำทุกอย่างเพื่อที่จะอุ้มชูฮ่องเต้ให้อยู่รอดปลอดภัยอะไรพวกนี้นะครับ จะอุ้มชูราชวงศ์ฮั่นไว้อะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็ตั๋งโต๊ะเนี่ยเขาก็ ไม่ได้ดิ้งนอนใจอะไรนะครับก็ส่งทหารนับแสนเนี่ยมาทำศึกกับเต็งหงวนนะครับแต่ว่าไอ้ทหารนับแสนนั่นน่ะกลับล้มระเนระนาดเพียงเพราะชายคนเดียวนั่นก็คือลิโป้นั่นเองครับ ก็ลิโป้คนเดียวนี่สยบทัพนับแสนได้เลยนะครับเนี่ย พอทัพของตั๋งโต๊ะเนี่ยพ่ายแพ้เต็งหงวนกลับมานะครับทหารก็มารายงานกับตั๋งโต๊ะว่าทัพที่ท่านนำไปแสนคนเนี่ยก็คือโดนลิโป้เนี่ยฆ่าตายหมดเลยนะครับ ก็ประมาณนั้นความเก่งของลิโป้เนี่ยในนิยายครับบรรยายไว้ว่า ลิโป้เนี่ยสามารถฟันทั้งคนทั้งม้าขาดไปพร้อมกันได้เลยนะครับก็ไม่รู้ว่าเรื่องจริงหรือเปล่าผมอ่านพอถึงตอนนี้ผมก็สตันไปรอบหนึ่งเลยนะครับแล้วก็คิดว่าเอ๊ะมันจริงเหรอวะ แล้วมันเป็นยังไงว่าขาดทั้งคนทั้งม้าเลยก็ไม่รู้ครับว่ามันเป็นยังไงก็ใช้จินตนาการเอาแล้วกันนะครับก็ประมาณนั้นแหละ แล้วพอตั๋งโต๊ะเนี่ยได้ทราบข่าวว่าทัพที่เขานำไปแสนคนเนี่ยตายกันหมดเลยนะครับเพราะว่าลิโป้เพียงคนเดียวเนี่ยเขาก็ พูดหลุดปากออกมาเลยนะครับแล้วก็บอกว่าถ้าเกิดว่าเขาได้ลิโป้มาอยู่ในกำมือเนี่ยแผ่นดินจีนจะไปไหนเสียนะครับเขาพูดอย่างนี้เลยนะครับแล้วก็ลิยูเนี่ยที่ปรึกษาของตั๋งโต๊ะเนี่ยเขาก็แนะนำว่าเราเนี่ยถ้าเกิดว่า ท่านจะเป็นใหญ่ในใต้หล้าเนี่ยก็ต้องมีลิโป้อยู่ข้างกายนะครับแต่ว่ามันก็ยากครับเพราะว่าตอนนี้ลิโป้เนี่ยเป็นลูกบุญธรรมให้กับเต็งหงวนอยู่นะครับลิยูเนี่ยเขาก็บอกว่าลิโป้เนี่ยมันเป็นคนเห็นแก่ได้นะครับถ้าเกิดว่าเราแบบว่านำของที่มันชอบเนี่ยหรือว่าของที่แบบว่ามีค่าที่สุดในแผ่นดินจีนเนี่ยไปให้มันนะครับมันก็จะอยู่กับตั๋งโต๊ะเองโดยที่ไม่ต้องออกแรงอะไรเลยนะครับแต่ว่าต้องเป็นของที่ในจีนเนี่ยก็คือมีอยู่หนึ่งเดียวเท่านั้นครับอะไรพวกนี้นะครับตั๋งโต๊ะเขาก็เลยบอกว่าไม่มีปัญหาครับถ้าเกิดว่าจะให้แก้วแหวนเพชรเงินทองอะไรเนี่ยก็ไม่มีปัญหานะครับตั๋งโต๊ะเขามีอยู่แล้วแต่ว่าลิยูเนี่ยเขาก็บอกว่าแต่มีอยู่อย่างหนึ่งเนี่ยที่ตั๋งโต๊ะเนี่ยยอมสละได้หรือเปล่านั่นก็คือม้าเซ็กเทานั่นเองครับว่ากันว่าม้าตัวเนี้ยสามารถวิ่งได้พันลี้โดยที่ไม่เหนื่อยเลยนะครับแต่ว่าตั๋งโต๊ะเนี่ยเขาก็คิดในใจอยู่ สักพักครับและจนสุดท้ายเนี่ยเขาก็ยอมสละม้าของตัวเองไปให้ลิโป้นะครับลิยูนะครับเขาก็บอกว่าแล้วก็มีอยู่อย่างหนึ่งเนี่ยที่จะทำให้ลิโป้เนี่ยคุยด้วยแล้วสบายใจที่สุดเนี่ยนั่นก็คือคนบ้านเดียวกันกับลิโป้นั่นเองครับจนกระทั่งเนี่ยตั๋งโต๊ะเขาก็ไปเรียกลิซกมานะครับเพราะว่าลิซกเนี่ยเป็นคนบ้านเดียวกันกับลิโป้นั่นเองครับเขาก็ไปเรียกมาแล้วเขาก็คุยกับลิซกว่า ให้เป็นหน้าที่ของลิซกแล้วกันครับที่จะเกลี้ยกล่อมให้ลิโป้เนี่ยมาอยู่กับตั๋งโต๊ะนะครับ ลิซกเนี่ยด้วยความที่เขาเนี่ยอยากจะสร้างผลงานนะครับเพราะว่าเป็นถึงทหารเอกของตั๋งโต๊ะเนี่ยแต่ว่าไม่มี ผลงานติดไม้ติดมืออะไรเลยเนี่ยเขาก็อยากจะสร้างผลงานจากเหตุการณ์ครั้งนี้นะครับเขาก็เลยตกกลางคืนเนี่ยก็เลยแอบไปหาลิโป้ที่ค่ายนะครับก็คือคุยกันถูกคอเลยครับเพราะว่าเป็นคนบ้านเดียวกันนะครับ ลิโป้เนี่ยก็เลยถามว่าท่านเนี่ยเป็นลูกน้องให้กับตั๋งโต๊ะเนี่ยมันไม่ลำบากเลยไปอยู่กับคนชั่วคนสถุนแบบนั้นนะครับแต่ว่าลิซกเนี่ยเขาก็คุยไปแล้วก็มอบของที่ตั๋งโต๊ะเนี่ยฝากลิซกมาให้ลิโป้นะครับคุยไปแล้วก็มอบของไปคุยไปแล้วก็มอบให้อะไรพวกนี้นะครับจนลิโป้เนี่ยเหมือนกับว่าเริ่มแบบว่าชอบนะครับชอบของที่ลิซกเนี่ยเขาให้มานะครับและจนกระทั่งเนี่ย ลิซกเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาเนี่ยมีม้าที่ดีนะครับนั่นก็คือม้าเซ็กเทาเนี่ยจะมอบให้ลิโป้นั่นเองครับแล้วก็บอกว่า ลิโป้เนี่ยจะเอาไปลองขี่ดูก็ได้นะครับลิโป้ก็เลยเอาไปขี่ดูนะครับปรากฏว่าลิโป้ขี่ปุ๊บนี่ลิโป้ชอบเลยนะครับเพราะว่าม้าเนี่ยมันเหมือนกับว่าเกิดมาเพื่อเขาจริงๆนะครับอะไรประมาณนั้นนะครับและทีเนี้ยลิโป้ก็ขอบคุณลิซกซะใหญ่เลยนะครับขอบคุณมากขอบคุณแบบปานจะกราบเท้าเลยนะแล้วก็ลิซกเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเกิดจะขอบคุณเขาเนี่ยไปขอบคุณตั๋งโต๊ะดีกว่านะครับเพราะว่าตั๋งโต๊ะเนี่ยเป็นคนมอบให้ ลิโป้ที่ได้ยินแบบนั้นเนี่ยก็บอกว่าเฮ้ย ทำไมถึงเป็นตั๋งโต๊ะล่ะทำไมตั๋งโต๊ะต้องทำอะไรแบบนี้กับเขาด้วยอะไรพวกนี้นะครับ ลิซกเนี่ยเขาก็บอกว่าตั๋งโต๊ะเนี่ยศรัทธาในตัวลิโป้นะครับอยากให้ลิโป้เนี่ยมาทำงานด้วยอยากได้ ลิโป้เนี่ยมาทำงานมาอยู่ข้างกายตั๋งโต๊ะนะครับประมาณนั้นลิโป้เนี่ยตอนแรกเขาก็ยังไม่อยากจะไปหาตั๋งโต๊ะนะครับแต่ว่าลิซกเนี่ยเขาก็เกลี้ยกล่อมจนลิโป้เคลิ้มเลยนะครับก็คือนิสัยของลิโป้เนี่ยเขาเป็นคนมักใหญ่ใฝ่สูงนะครับเป็นคนเห็นแก่ได้แล้วก็เอาง่ายๆเนี่ยก็คือใครจ่ายให้ลิโป้หนักกว่าลิโป้ก็ไปอยู่กับคนนั้นนะครับโดยที่ไม่สำนึกบุญคุณคนก่อนหน้านี้เลยอะไรพวกนี้นะครับ และจนกระทั่งเนี่ยลิโป้เขาก็บอกว่าตั๋งโต๊ะเนี่ยมีความเมตตากับเขาสักขนาดนี้เนี่ยเขาจะตอบแทนตั๋งโต๊ะยังไงนะครับแต่ว่าลิซกเนี่ยเขาก็บอกกับลิโป้ไปว่า ท่านก็รู้นี่ว่าตอนเนี้ยตั๋งโต๊ะอยากกำจัดใครมากที่สุดนะครับ ลิโป้ที่ได้ยินแบบนั้นเนี่ยก็ไปที่กระโจมของเต็งหงวนนะครับพ่อบุญธรรมของตัวเองก็คืออ่าเต็งหงวนเนี่ยเขาก็ถามลิโป้ไปว่า มีเรื่องอะไรเหรอลูกแต่ว่าลิโป้เนี่ยเขาก็บอกว่าชายชาติทหารอย่างข้าเนี่ยไหนเลยจะยอมเป็นลูกเจ้านะครับ ก็พูดเสร็จปุ๊บเนี่ยลิโป้ก็เอาทวนจันเสี้ยวของตัวเองเนี่ยฟันหัวเต็งหงวนขาดเลยนะครับแล้วก็เอาหัวของเต็งหงวนเนี่ยไปถวายให้กับตั๋งโต๊ะนะครับก็ประมาณนั้นลิโป้ก็เลยไปอยู่กับตั๋งโต๊ะตั้งแต่ตอนนั้นเลยนะครับก็นี่ก็เป็นเหตุการณ์คร่าวๆตอนที่ลิโป้มาอยู่กับตั๋งโต๊ะนั่นเองครับโอเคเดี๋ยวขอเล่าแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวไม่มีในเรื่องเล่าในภารกิจหน้านะโอเคมา ลิโป้มีอะไรดีโชว์มาให้หมดเทพสงครามต้องโชว์ครับเรียบร้อย โชว์แค่นี้แหละ <laughs> เราได้ปราบไอ้พวกกบฏต่อชาวฮั่นแล้วเรียบร้อย นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ข้าต้องขอให้พวกเจ้านั้นช่วยกันอุ้มชูฮ่องเต้ผู้สูงศักดิ์ของพวกเรา แล้วก็
ไอ้โง่เอ๋ยเจ้ายังไม่เข้าใจใช่ไหม แผ่นดินกำลังเกิดความโกลาหล เจ้าคิดว่าจะแก้ไขมันได้อย่างนั้นเหรอ <laughs> มีแต่พลังเท่านั้น พลังคือสิ่งที่บังคับให้ศัตรูคุกเข่าต่อหน้าเรา นั่นคือหนทางที่จะพิชิตดินแดนแห่งนี้
ความโลภและความชั่วร้ายเช่นนี้มันลิปโป้ ไอ้หมาดำตัวนี้มันเป็นภัยคุกคามต่อราชวงศ์ฮั่นและทุกสิ่งทุกอย่างที่เรายืนหยัด <laughs> ฆ่ามันซะฆ่ามันซะลิปโป้
อ่าเจ้าคือคนที่เขาเรียกว่าลิปโป้ใช่ไหม เจ้าควรทิ้งคนโง่นั้นเสียแล้วมาเป็นลูกบุญธรรมของข้าแทนไหมล่ะฮะ เจ้ากับข้าน่ะมีอุดมการณ์ที่เหมือนกันใช่ไหมล่ะ ข้าต้องการให้เจ้านั้นใช้พลังอันยิ่งใหญ่ของเจ้าอยู่เคียงข้างข้า
ลิปโป้นี่นี่เจ้ามัวรออะไรอยู่เล่า
แล้วเจ้าจะว่ายังไงล่ะ ไปกันได้ละ อย่าบังอาจทำข้าผิดหวังละกัน <laughs>
เอาละครับเดี๋ยวมาต่อกัน part หน้านะครับสำหรับ part นี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนที่ติดตามรับชมผมด้วยนะครับขาดตกบกพร่องไปไงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ ขอตัวลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
I am the greatest warrior this world has ever seen!